เดน FBI ส่งบุกเข้าไปถึงบ้านนะครับและก็ทำการวิสามัญทันที นะครับส่วนเรื่องของท่านอ้นนะท่านไปก็เพื่อเจตนารมณ์เพื่อที่จะไปดูว่าคนเหล่านี้เขาคิดยังไงนะครับทำไมมาทำการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย โจมตีปู่โจมตีพ่อของตนเองท่านคงได้คำตอบนะฮะแต่บทเรียนครั้งนี้ท่านก็ได้บทเรียนเช่นกันว่าไม่ควรจะไปยุ่งกับไอ้คนเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่าอย่าเอาไม้สั้นไปดันขี้สุดท้ายขี้ก็จะมาแปดเปื้อนตัวเองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของท่านอ้นนะครับถึงแม้ว่าท่านอ้นจะมีการชี้แจงไปแล้วเรื่องการเดินทางนะครับไปในงาน ของปวินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112 แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ตามมานะครับยังคงมีผู้คนนะไปทำการต่อต้านท่านอ้นอยู่
อีกแล้วแต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นาน มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเรา ต้องการอยากจะเติมให้เต็มแต่เวลาก็น้อยเกินไปนะครับก็ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้เนี่ยก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็ม นะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก ผม สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวสำนึกใน พระคุณของประเทศชาติดีใจที่เกิดมาในประเทศไทยคราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นานขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็
ก่อนหน้านี้ท่านอ้นนะครับก็ได้ทำการชี้แจงนะครับการเดินทางไป งานของปวินในเรื่องของมาตรา 112 นะครับการชี้แจงของท่านอ้นนั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ายังคงวิพากษ์วิจารณ์นะบอกว่าท่านอ้นอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ไปอยู่กับพวกต่อต้านสถาบันหรือเปล่านะครับมีคนไปตั้งคำถามในคอมเมนต์และท่านอ้นก็ตอบบอกว่าไม่สมควรไม่ว่าจะเป็นเหตุใดโดยเฉพาะคนจักด่าปู่และพ่อของตัวเองนะครับ มีคนแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยครับ ท่านอ้นก็ตอบว่ากราบเรียนถามว่าคุณคิดว่าผมไปทำอะไร คุณคิดว่าผมไปสมทบเขาและซ้ำเติมครอบครัวของตัวเองเหรอ นะครับ คนก็ตอบนะครับบอกว่าไม่ทราบค่ะเพราะไม่ใช่ ท่านอ้น ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปจับมือกับคนอย่างนั้นสันดานเขาไม่เปลี่ยนท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เขาจะเอาท่านไปใช้เป็นเครื่องมือได้เคารพในท่านและครอบครัวของท่าน มีแต่ความปรารถนาดีเท่านั้น จึงได้ออกมา แสดงความคิดเห็นนะครับท่านอ้นก็ตอบไปว่าไม่เคยไปจับมือกับเขานะครับมีแต่คนอคติ ที่คิดว่าผมไปรวมหัวกับคนไม่หวังดีต่อครอบครัว ไม่ทราบว่า ไม่ทราบผมก็ตอบนะครับผมปกป้องครอบครัวตลอดไม่เคยทำร้ายหรือลบหลู่แต่อย่างใดคำตอบก็คือ รับทราบค่ะ เรื่องของท่านอ้นนะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก นะครับซึ่งท่านก็ตอบไปแล้วนะว่าการเดินทางไปก็เพื่อที่จะดู นะว่าคนเหล่านี้ทำอะไรคิดอย่างไรก็แลกเปลี่ยน ในส่วนของปวินนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาในสหรัฐอเมริกาเพราะตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหานะครับทั้งพรบคอมพิวเตอร์ และดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และในหลวงในรัชกาลที่ 10 จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอ้างสิทธิเสรีภาพในการโจมตีใส่ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ได้นะครับอ้างว่าคนเหล่านี้ไม่ผิดนะฮะเพราะเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ของตนเองนะครับโดยในประเทศญี่ปุ่นที่ประวินอยู่โดยในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ประวินจัดงานนั้นห้ามการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายประมุขของรัฐล่าสุดในสหรัฐอเมริกามีการจำคุกนะครับผู้ต้องหาเป็นเวลาถึง7ปีนะครับและ ผู้ที่ ดูหมิ่นหรือข่มขู่ประมุขของรัฐ ล่าสุดก็ประธานาธิบดีโจไบเดน FBI ส่งบุกเข้าไปถึงบ้านนะครับและก็ทำการวิสามัญทันที นะครับส่วนเรื่องของท่านอ้นนะท่านไปก็เพื่อเจตนารมณ์เพื่อที่จะไปดูว่าคนเหล่านี้เขาคิดยังไงนะครับทำไมมาทำการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย โจมตีปู่โจมตีพ่อของตนเองท่านคงได้คำตอบนะฮะแต่บทเรียนครั้งนี้ท่านก็ได้บทเรียนเช่นกันว่าไม่ควรจะไปยุ่งกับไอ้คนเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่าอย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้สุดท้ายขี้ก็จะมาแปดเปื้อนตัวเองนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิ น ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล